อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
ความสับสนเนี่ย
อืม
โลกทุกวันนี้อยู่ด้วยความสับสนอยู่ด้วยการโกหกหลอกลวงแล้วก็ เขียนข่าวมาซึ่งเราก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องให้ความถูกต้อง อีกข่าวหนึ่งที่พยายามสร้างความสับสนนะคะที่บังเอิญเอามาเกี่ยวข้องเพราะกำลังพูดถึงเรื่องการทำข่าวที่ไม่รอบด้านแล้วก็ใช้วิธีการพูดคลุมเครือทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยออกมา ก็คือในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะซาอุจะเป็นเจ้าภาพจัดประชุม ประเทศเกือบ30ประเทศเขาเชิญนะคะให้มาร่วมกันแก้ไขหาทางออกให้กับปัญหายูเครนนะคะแน่นอนหนึ่งประเทศที่เขาไม่เชิญคือรัสเซีย แต่ทีนี้ในการเขียนข่าวของสำนักข่าวตะวันตกเนี่ย เขาไปพูดเลยว่าซาอุเนี่ยเป็น ใกล้ชิดกับรัสเซีย
อ๋อ
เอ๊ะซาอุเนี่ยตั้งแต่ตั้งประเทศเนี่ยเหมือนกับเป็น เราไม่อยากเรียกว่ารัฐบริวารนะคะเป็นมิตรสนิทกับเป็นมิตรสนิทกับอเมริกามาทำทุกอย่างจนกระทั่งมายุคไบเดนถึงจะมาแตกเมื่อปีที่แล้วที่เรื่องของ ยูเครนเรื่องของการขายน้ำมันแต่คุณก็ถูกอเมริกากดดันมาตลอดเวลาแต่พอถึงกับไป ในเรื่องนี้ปั๊บก็กลายเป็นว่า หมายถึงว่าพูดถึงความลำเอียงของซาอุแล้วก็บอกว่าซาอุซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดยิ่งกับรัสเซีย เราก็เอ๊ะคุณกำลังจะต้องการนำเสนออะไรประเด็นอะไรออกมา ถึงบอกว่าในแต่ละเนื้อข่าวเนี่ยต้องอ่าน ต้องอ่านให้ละเอียด between the lines อะไรพวกนี้ออกมานะคะเราถึงจะเห็นออกมาว่าเป้าหมายของเขาต้องการอะไรและไม่พูดถึงว่าจีนเป็นประเทศแรกที่นำเสนอว่าเราจะหยุดยิงด้วยวิธีการอะไรบ้างออกมา
อืม
นะคะนำเสนอก็ออกมาแบบวิธีการที่พูดให้คลุมเครือเข้าไว้
อืม
ค่ะ
คือฟังแล้วก็งงไงครับเพราะพี่มนรัตน์บอกเองว่าเขาไม่ได้เชิญรัสเซียไปร่วมงานนี้แต่ข่าวออกมาว่าซาอุสนิทกับรัสเซีย ทำไปเพื่อจุดประสงค์อะไรครับอืม
ใช่ค่ะ คือ discredit ซาอุว่าอะไรถ้าไม่ได้มีความสำเร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ยขึ้นมาเพราะว่าแรงกดดันอะไรพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่จีนเสนอมาปั๊บเขาต้องการที่จะไม่ให้ค่ากับจีนไม่ต้องการลงบันทึกว่าจีนเป็นประเทศแรกที่เสนอให้มีการเจรจาอยู่นี้ในพวกนี้ออกมา เขาก็ไปวิ่งเต้นให้หลายประเทศเนี่ยให้มาเป็นหมายถึงว่า มีบทบาทแทนจีนอย่างเช่นอินเดีย
อืม
บราซิลในลาตินอะไรพวกนี้ออกมาซึ่งก็มีการนำเสนอมานะคะแต่ว่าไม่ได้
อืม
คือหมายถึงข้อเสนอเนี่ยอ่อนน้ำหนักในอ่อนมากกว่าจีนนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยซาอุรับบทเลยจู่ๆก็บอกว่าฉันเป็นเจ้าภาพเองแล้วซาอุก็ขึ้นมาเป็นเจ้าภาพซึ่งปกติถ้าอเมริกาเป็นคนยังเป็นมิตรยังมีมิตรไมตรีแนบแน่นกับซาอุเนี่ยอเมริกาจะเขียนข่าวเลยว่านี่จะต้องมีอย่างนี้มีอย่างนี้อย่างนี้ออกมา
อืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยข่าวกลายเป็นเหมือนว่า เนี่ยไม่สำเร็จหรอกแล้วก็เนี่ยเพราะซาอุเนี่ยมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ออกมา
อ๋อ เข้าใจละฮะคือถ้า
นะคะ เหมือนอย่างเช่นกำลังพูดถึงปัญหาในตะวันออกกลาง
อืม
ก่อนยุคของทรัมป์สิ้นยุคทรัมป์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทรัมป์บอกว่าเป็นผลงานยิ่งใหญ่ของเขาคือการที่ดึงหลายประเทศในตะวันออกกลางมามีความสัมพันธ์กับ อิสราเอล จากเดิมที่เคยเป็นศัตรูกันบอกว่าไม่สามารถอยู่ร่วมโลกกันได้นะคะก็ยกย่องมากเลยว่าสหรัฐ เนี่ยเป็นตัวการตัวตั้งตัวตีดึงกันได้มาอย่างนี้อย่างนี้ออกมา แล้วพอปลายปี ปี2 ปีที่ผ่านมาที่จีนเนี่ยสามารถดึงซาอุให้มามีความสัมพันธ์คืนดีกับอิหร่าน นะคะแล้วเตรียมที่จะตั้งสถานทูตออกมาขณะที่ซาอุที่บอกว่ากำลังคืนดีกับอิสราเอลเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้า
อืม
กลายเป็นว่าซาอุตอนนี้เนี่ยบอกว่าที่จะรีบตั้งสถานทูตกับ มีสถานทูต กับอิสราเอลแลกเปลี่ยนสถานทูตกันเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรคืบหน้าแต่มีความคืบหน้ากับเรื่องอิหร่านมากขึ้น ข่าวก็นำเสนอในประเด็นอย่างที่คุณวีทำหน้าสงสัยอะค่ะว่ามันเป็นอะไรนะคะคือประเด็นเพราะว่าตอนนี้อเมริกาเริ่มบทบาทอิทธิพลในตะวันออกกลางเริ่มน้อยลงมากจนกระทั่งสิ่งที่เคยบอกว่าเป็นกาวใจให้ดึงตะวันออกกลางหลายประเทศในตะวันออกกลางให้ประเทศอาหรับนะคะ มาสร้างสัมพันธ์ กับอิสราเอลแล้วตอนนี้ปรากฏว่าสิ่งที่ทำมาแล้วตอนนี้กลับถดถอยหลังออกไป อิสราเอลก็ยังสื่อก็ยังยกย่องว่าเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดในตะวันออกกลางก็ยังเขียนคำนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ
ทั้งที่สิ่งที่เนทันยาฮูทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เผด็จการชัดๆเลยใช่ไหมครับแล้วก็มีคนออกมาประท้วงเยอะด้วยเหมือนกันนะครับกับการพยายามที่จะครอบงำ
7-8 เดือนแล้วค่ะ 7-8 เดือนแล้วค่ะ
อ่า
ประท้วงมา 7-8 เดือนน่ะ
ครับความพยายามของเขาในการที่จะครอบอำนาจของตุลาการเพื่อที่จะทำให้ตัวเองพ้นจาก คดีต่างๆนะครับที่กำลังถูกดำเนินคดีอยู่ในข้อหาทุจริตคอร์รัปชันด้วยนะครับสำหรับเนทันยาฮู
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand